ปาเนี่ยนะฮะ ก็ลำดับต่อไปนี้ ก็จะเรียนเชิญท่านประธานรุ่นนะฮะคุณมงคลสระตัน ได้กรุณาขึ้นมากล่าวเปิดงานและกล่าวต้อนรับเพื่อนๆและผู้มีเกียรติที่มาร่วมในงานในวันนี้ขอเรียนเชิญประธานครับ
สวัสดีครับ ศิษย์เก่าม่วงขาวโรงเรียนนครสวรรค์ทุกท่านและครอบครัว และท่านผู้มีเกียรติด้วยนะครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มา จัดงานณสถานที่ที่สวยงามณครั้งนี้ ที่จังหวัดระยองนี้ผมอยากจะรื้อฟื้นความจริงว่า เราเคยมาจัดงานครั้งนี้เป็นครั้งที่3นะฮะ ครั้งที่1และครั้งที่2นั้นเคยจัดเมื่อตอนม้าช่า ยังมีชีวิตอยู่ นะครับ ถ้าพวกเราทุกคนได้มีโอกาสมาพบปะสังสรรค์กันในสถานที่ที่สวยงามได้มีบรรยากาศที่ดีเป็นอย่างยิ่ง ผมเองเมื่อตื่นมาตอนเช้าก็มีความรู้สึก สดชื่นและยินดีเป็นพิเศษ ที่จะได้มาพบ พวกเพื่อนเก่าเรา ทุกท่านและครอบครัวด้วย นะครับ และผมเองมีความคิดว่าการที่มา มีโอกาสพบปะเพื่อนฝูง เราและก็เล่าความหลัง นึกถึงความหลังครั้งเก่าๆ เมื่อครั้งที่เรายังเป็นนักเรียนที่โรงเรียนนครสวรรค์ ก็ ทำให้เรามีความสุขและมีอายุยืนขึ้นนะครับ ผมเองขอถือโอกาสนี้กล่าวเปิดงาน แล้วก็ขอกล่าวต้อนรับ ศิษย์เก่าม่วงขาวทุกท่านและครอบครัวนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เพื่อน บุญเกื้อพุ่มทองของเรานะฮะ ซึ่งมีอายุครบ 80 ปีในปีนี้นะครับ เพราะเกิดปีละกานะครับเกิดปีละกา ก็เป็นเพื่อนที่นับอาวุโสมากทีเดียวครับ ท่านยังอุตส่าห์ มาร่วมงานด้วยผมขอขอบคุณเป็นอย่างมาก เพื่อเป็นการรักษาธรรมเนียม ผมขอร้องเพลงเปิดงานนะฮะ เพลงเมืองแดนสวรรค์ ปากน้ำโพเมืองลุงเลืองวิไร เดี๋ยวมองแห่งใด ล้วนงามสดใส ทุกสิ่ง ปวงหญิงชายแต่งกายสวยยิ่ง เปรียบใจโน้มประวิง อิงนครสวรรค์ ต้นน้ำสำคัญของเจ้าพระยา ไหลมาสี่แคว แล้วแปลสู่สายเดียวกัน ปิง น้ำบางที่ยมน้ำน่าน สู่นครสวรรค์ ฉันเคยไปเที่ยวชม ทิวทัศน์นั้นมองเพลิดเพลิน ครั้นได้มาเที่ยวเดินสุดใจแสนเพลิน รื่นรม เพียงเดียวเดียวที่ฉันเที่ยวชม ก็ สุขสม ดังเจอนางร่างในฝัน ปากน้ำโพรวมชุมชนหลายเมือง รุ่งเรืองสืบมา เพราะเป็นแหล่งค้าสำคัญ เป็น แคว้นงามหนึ่งพึงหมายมั่น โอ้เมืองแมนแดนสวรรค์ วิลาวันเลิศลอย
ได้มาปรากฏตัวที่ในงานนี้ โดยการที่บุตรสาวแล้วก็บุตรเขย ได้เป็นผู้นำมาโดยรถส่วนตัวขับตามรถทัวร์เรามานะรถ ท่องเที่ยวอ่ะ ก็ขับตามมาเรื่อยๆบุญเกื้อพุ่มทองนี่ขณะนี้อายุ80 ปีนะฮะ มีอายุมากเท่ากับ ร้อยตรี สุดใจมักเจริญเปลี่ยนชื่อเป็นปราโมทนะฮะยกมือนั่นนะฮะ แล้วก็มีอายุมากกว่าผมปีเดียว ผมก็เลยมึงกูก็มันได้นะฮะ ก็วันนี้บุญเกื้อมาอยากจะให้ ลูกช่วย เอาใส่รถดันมาตรงนี้ให้ดูหน่อย มาหมู ยุ้ย บุญเกื้อพุ่มทองนะครับ เมื่อเป็นนักเรียนเนี่ยเป็นหัวหน้าชั้นม.6 ขม.6 ม.6 กขอะไรไม่รู้แต่มันอยู่กับผมอยู่ นี่สวรรค์นะฮะเป็นเสมียนศาล อยู่จนอายุเกือบจะเกษียณแล้วก็ลาออก แล้วมาประกอบอาชีพส่วนตัวกับภรรยา ซึ่งภรรยาก็ได้จากไปก่อน โดยมี ผลิตผลก็คือมีลูกสาวคนนี้คนหนึ่งและมีลูกชายคนอยู่ที่ประจวบ ทำงานเกี่ยวกับเรื่องประมงนะฮะ มี2 คน เนี่ยบุญเกื้อพุ่มทอง เขาเมื่อใครไปหาเขาเนี่ยเขาจะรู้จักหมด เรือนอพิเศษมาหาถามว่าให้ถามว่ารู้จักผมเปล่า คุยกัน เขาจำได้นะฮะ นาวาเอกพิเศษเกรียงไกรไกรฤทธิ์เขาจำได้